มาแล้วโอ้ระลึกถึงพระพุทธเจ้า ระลึกถึงพระธรรมพระสงฆ์ ข้าพุทธเจ้าปฏิบัติเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อหลุดเพื่อพ้น ไม่ได้ปฏิบัติ เพื่อต้องการลาภสักการะความสรรเสริญเยินยอระลึกถึงศีลของตัวเอง ที่ประพฤติปฏิบัติดีแล้วไม่ด่างพร้อย อำนาจศีล จงเป็นรั้วกั้น ภัยอันตรายทั้งหลาย อำนาจภาวนา ก็จงเป็นรั้วกั้น ภัยวิบัติภัยอันตรายทั้งหลายภัยอันตรายทั้งหลาย จากสัตว์และจากภูตผีปีศาจหรือพวกอมนุษย์ดูสิ สักพัก เสือมายืนมอง แล้วมันก็หลีกไป เนี่ย อ๋อขวางเดินนอนขวางทางเก่า นี่นะถูกสอนมาเรานี่ ไปอยู่ในป่าอยู่เขานี่เราจะไม่นอนไม่ขวางทางเก่า อย่างก็อยู่วัดนี่ ตั้งแต่เขาวัดวารามตั้งแต่ที่เป็นเด็กพ่อแม่จะสอนตลอดห้ามนอนขวางพระพุทธรูป เนี่ย ห้ามนอนขวางพระพุทธรูป เพราะว่าพวกเทวดาเข้ามากราบมาไหว้ พระพุทธรูปอยู่ตลอด เทพเจ้าชั้นจตุมนี่ มานอนขวางเนี่ยนอนขวางหน้าพุทธรูปนี่ได้เรื่องนะ นี่ ตายโหงตายหามันก็มีนะนี่จะพูดถึงทางบ้านหนุ่มไหวนี่จะเป็นมา พ่อแม่ก็สอนบอกก็สอนว่าห้ามนอนขวาง พระพุทธรูป ให้ไปนอนทางด้านอื่น คือแหวกนี่ที่พ่อนั่งนี่ใช่ไหมที่เรานั่งนี่ตรงไว้นี่นี่ห้ามนอนขวางเด็ดขาด แหวกไว้โน่น นี่เพราะทำไมสมัยก่อนนี่ครูบาอาจารย์เนี่ยจึงเอาพุทธรูปมาตั้งเป็นพระประธาน ใน ตัวต้นๆเนี่ยในช่วงที่ในศาลานี่ทำไมจะตั้งอยู่ที่ ข้างหนึ่งของศาลาทำไมจึงไม่ตั้งตรงกลาง นี่แหละก็เรื่องเดียวนี่แหละทุกวันนี้ไปตั้งตรงกลางแล้วจะนอนตรงไหนล่ะ เทวดาเขาก็ไม่ตำหนิติเตียนพวกเราเหรอ หลวงปู่ลองอยู่ครั้งหนึ่งเพื่อลองเทวดากลุ่มนี้ นั่นเอาไปตั้งตรงกลางนั่น ได้เรื่องไหม นั่นได้เรื่องแล้วก็จึงย้ายมานี่อีกนั่นเห็นไหมล่ะตอนแรกก็ไปตั้งตรงกลางก็ทดสอบดูว่าเทวดากลุ่มนี้เขาจะว่าไง ไงเขาจะคิดว่าเรามีครูมีบามีอะไรไหมคือเขาเคารพไหมเขาก็ไม่กล้าพูดเหมือนกันนะ เนี่ยเขาก็ไม่กล้าพูดเหมือนกัน <laughs> แต่เราก็รู้ว่า เขาตำหนิลึกๆในใจเขานั่นแหละ เราก็เลยย้ายคืนมาที่เขานี่เห็นไหมเรามาย้ายตรงนี้นะ นี่แหละห้ามนอนขวางทางพระพุทธรูปเพราะว่าเทวดาจะมากราบพระประธาน นี่ห้ามเด็ดขาดนี่ในวัดวาอารามที่มีพระพุทธรูปเยอะๆพวกเทวดาจึงตำหนิ ดูเข้าใจไหม ไม่รู้จุดไหนก็มีเนี่ยอันนี้ก็พุทธรูปตัวนั้นก็พุทธรูปตัวนี้ก็พุทธรูปเนี่ย ใน ทางเข้าก็พุทธรูปตรงนั้นก็พุทธรูปตรงนี้ก็พุทธรูป เทวดาเขาจะตำหนิ เพราะว่าเขาจะกราบพระนี่เขาลงมานี่ เขาจะตำหนิ ผู้ที่สร้างพระพุทธรูปและเกลกะสร้างไม่เคารพ เนี่ยสร้างเจตนาลามกจกกระเปด เขาจะตำหนิติเตียนพระรูปนั้น แทบจะชนิดที่บอกว่าไม่มีความเคารพเทิดทูนเลย นั่นยิ่งสร้างสารพัด อย่างไว้ในวัดเนี่ย เดี๋ยวก็ทั้งพระพิฆเนศ เดี๋ยวก็เจ้าแม่กวนอิม เดี๋ยวก็อะไรบ้างก็สร้างเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดอันนั้นเขาตำหนิมาก ดังที่หลวงปู่ทราบนะเขาจะตำหนิมากเลยเขาไม่พึงพอใจ เขาถือว่าไม่มีความเคารพสร้างเพื่อหาอยู่หากินหาเงินหาทอง อันนี้เราพุทธศาสนานะลูกนะไม่ใช่ศาสดาอื่นไม่ใช่ศาสนาอื่นสมควรที่จะสร้างเฉพาะพระพุทธรูปแค่นั้นเอง อย่าสร้างอย่างอื่นโดยเด็ดขาด อันนี้พวกเทวดาในหมู่โลกธาตุแสนโกฏิจักรวาลที่เป็นสัมมาทิฏฐิเขาจะตำหนิติเตียน ว่าพวกเราไม่รู้กาลเทศะและการนอนขวางทางพระประธานนอนตรงหน้าพระประธานเอ้าพูดง่ายๆนอนตรงหน้าพระประธานอันนี้ก็อย่ากระทำเด็ดขาด เป็นมาตั้งแต่สมัยโบราณนี่ แบบสาหัสการตายโหงตายหาก็มี อันนี้พ่อพูดให้ฟังนะ นี่ให้ระวังที่สุดนี่ก็คือ ข้อวัดปฏิบัติที่หลวงปู่ได้ปฏิบัติมาตั้งแต่เป็นฆราวาสตั้งแต่เป็นเด็ก ตั้งจนเป็นหนุ่ม พอพูดถึง เรื่องจิตวิญญาณพูดถึงสมมุติ แห่งทางเดินของเขาเขาเคยเดินเส้นนี้เขาต้องไปเส้นนั้นแล้วเขาต้องไปเส้นนี้เขาเคยเดินเส้นนั้นเขาก็ต้องไปเส้นนั้น นี่เป็นทางที่เขาเดินไปอยู่อย่างนั้น มันก็เหมือนสายการบินหรือทางรถที่ไปทางเส้นนี้ก็ต้องไปอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าสมมุติเขาจะหมดคือสัญญาจำได้หมายรู้ของเขามีอยู่เขาจะเดินไปตรงนี้ใครก็ขวางไม่ได้ ยากมากเนี่ยพอมารู้มาพิจารณาภายหลังปั๊บมันเข้าป่าในช่วงที่บรรพชาตอนนี้รู้จักเลยอ๋อเส้นทางนี้ทางเขาจะผ่าน ถ้าผู้นั้นไม่มีปัญญา ก็จะไม่สามารถที่จะบอกให้เขาหลีกลี่หนีจากทางนั้นได้เลย เพราะทางเส้นนี้เขาเคยผ่านมันเป็นสัญญาเฉยๆสัญญาที่เขาเดินจุดนี้เขาต้องเดิน เดินกลับไปเดินกลับมาอยู่อย่างนั้นเขาก็เดินอยู่อย่างนั้นของเขาไม่รู้เขาเดินไปไหนเขาก็เดินไปอย่างนั้นแล้วก็เดินกลับมาอยู่อย่างเงี้ย ในป่าในเขาเขาจะเป็นอย่างนั้นเป็นฝูงไป เช้าก็ไปเย็นก็ไปเช้ากลับเย็นไปเช้ากลับ เขาก็เป็นจิตเหมือนพวกเราโดยเอาสัญญาตอนนั้นมาใช้สมมุติที่เขามีอยู่ในโลกนั้นมาใช้นี่สมมุติของพวกวิญญาณ สมมุติของพวกเทวดาก็เช่นเดียวกันสมมุติของพวกพรหมก็เช่นเดียวกันนี้เป็นสมมุติที่ต้องใช้ในการเวียนว่ายตายเกิดในสามแดนโลกธาตุ นั้นพระจิตของพระพุทธเจ้าเป็นพระจิตที่พ้นสามแดนโลกธาตุแต่ทำไมพระองค์ จึงใช้สมมุตินี้ สอนสั่งสัตว์โลก ถ้าไม่มีสมมุติก็จะไม่สามารถสอนสัตว์โลกได้เลย สมมุติปีเก่าปีใหม่เหมือนวันนี้เช่นเดียวกัน ต้องใช้สมมุตินี้ให้เป็นประโยชน์เพื่อตัวเองจะได้มีความสุขตามสมมุตินั้นๆหากการเวียนว่ายตายเกิดมีอยู่ เราก็ต้องใช้สมมุตินั้นให้เป็นประโยชน์ในการเวียนว่ายตายเกิดสมมุติที่ดีไงสมมุติที่ละชั่วทำดีนี่ปีใหม่เนี้ยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เหมือนวัน